ถามของแกนี่มันโดนใจพี่มากเลยว่ะเดี๋ยวพี่จะบอกแกให้ เมื่ออยากที่จะรู้ว่าคนดูเป็นแถวแถวคนไหนแต่งงานแล้วจะบอกแล้วหัวใจว่าคนที่แต่งงานแล้วดูได้ไม่ยากให้สังเกตที่ริมฝีปากนั้น คนที่เพิ่งแต่งงานเนี่ยนะ
ทำไม
ริมฝีปากสดใสแต่ผู้ชายที่แต่งงานมายาวนานกว่าสิบปี
ทำไมอ่ะ
ดูริมฝีปากไม่ได้ นะนี่ว่าจะดูกันตรงไหน ให้สังเกตที่เบ้าตาว่ามันลึกอักโข เวลาเดินยังเซโซต้องหาที่พิงใจ เฮ้ยนั่นน่ะ คนที่เขาเพิ่งแต่งงานเนี่ยนะก็ดู คนที่คือก็พี่บอกไปแล้วไงผู้ชายที่เพิ่งแต่งงานเนี่ยให้สังเกตที่ริมฝีปากได้
เอาว่าไปว่าไป เกตที่เคยฟังผู้ชายที่แต่งงานแล้ว
เออ เขาก็ยังเพิ่งจะแต่งงาน
คือเพิ่งจะ
เพิ่ง
อ๋อ
แต่ง
เพิ่งจะแต่งใหม่ๆก็ยังสดใสอยู่
เพิ่งจะแต่งใหม่ๆก็เข้าใหม่ปลามัน
แต่ถ้าเกิดผู้ผู้ชายที่แต่งงานมาแล้วเนี่ยสิบสิบปียี่สิบปีแล้วเนี่ยดูสังเกตสังเกตที่ปากไม่ได้แล้ว
เอาไปสังเกตที่ไหนอะ
ที่เบ้าตา
ทำไมอะ
ดูว่ามันลึกหรือเปล่าเฮ้ยสังเกตพ่อเพลงวงเราดิ
ครับลึกพออยากทราบว่าลึก
แกพยายามโอ้โหพยายามให้มันไม่ลึกเลยนะ
ทำไมอะทำไมอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์เขาบอกมา
ดูเธอสงสาร
และไอ้ที่สำคัญนะนะเวลาเดินนี่เดินไม่เป็นท่าเลย
อันแรก
เจ๊
เออพี่เจลองเดินดิ
นะนะ เอา
นี่ที่เป็นอย่างนั้นนะพี่ก็เพราะว่า
เหรอ เขาเขาเดินไง
จะฟังไหม
อ่าอ่าอ่า
ฟังฟังเป็นอย่างนั้นนะพี่เพราะว่าเขาทำงานหนักทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเพื่อเลี้ยงครอบครัว
โอ้ กลางคืนเขาทำงานอะไรอ่ะแป้ง
อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
อ๋อเขากะเขากะกลางคืน
เฉาะ เฉาะเข้าดี
สอบเขาดีชอบเจ๊
นี่
มันมันยังไงวะ
แล้ว พี่ลูกหนูและคนที่มีลูกยากนี่ก็ดูยากนะพี่
อ๋อเหรอ
แต่อาจารย์นะเขาบอกมาว่าผู้ชายให้ดูที่หัวเข่า
ทำไมแป้ง
อาจารย์ก็บอกว่าถ้ามันด้านๆดำๆอ่ะมัน
ขอฉันขาโม
ไหนดูซิ
พอแล้ว
แต่ก็
ไหนไอ้พวกพ่อเพลงเปิดหัวเข่าซิ
เปิดอย่างอื่นได้ไหม
โอ๊ยผมไอ้นี่เริ่มจะดับแล้วอ่ะ
แต่หนูก็ไม่รู้นะว่ามันทำหน้าที่อะไรนะหัวเข่าอ่ะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
หนูก็ไม่รู้
อ๋อฉันก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะนิดๆหน่อยๆกระจ้อยกระจิตมันต้องเกี่ยวกับหัวเข่าแน่เลยเอาเป็นว่าพอเข้าใจกันแล้วกัน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เอาไว้
งั้นขอร่วมสงสัยทั้งหนึ่งเสียงได้ไหม
เอาว่าไปว่าไป
อยากสงสัยทั้งนิดหนึ่ง
ว่า
ว่า
เอ
อ๋อ ยัง
อ
ยัง
อันนี้ร้องฉันชอบ
หนูขอถามพี่บ้างยืนฟังมาตั้งนานผู้หญิงที่เขาแต่งงานผ่านการมีบุตรได้สังเกต
ไม่ไม่
สองคนแกสองคนกันตลอด
สังเกตกันอีตรงไหนน้องเบียร์ไม่เคยรู้
ไม่เคยรู้
อยากจะถามคุณครูกลัวไม่ทันใจ ไม่ทันใจ
ผมอยากรู้บ้างอยากฟังคำเฉลย เองก็ไม่เคยจะรู้เรื่องผู้ใหญ่
อ่า
ผมเองก็ไม่เคยจะรู้เรื่องผู้ใหญ่จะขอทราบไว้ศึกษาเป็นวิชาติดตัว
เออแล้วติดตัว
กับพวกมีหัวจะได้เป็นวิชา
อ๋อ
แล้วติดกาย
แรงนะ
ฮะ
อะไรเรียนไม่จบเลยจะมีได้ไง
อ่ะอันนี้ไม่ต้องเผื่อหรอก
ทำไมครับ
มีอยู่เลย
โอ้โห
โอ้โห
มีพ่อแม่
อ๋อผัวแม่
ผัวแม่ใช่พ่อฉันหรือเปล่า
เหมือนกัน
โอ้
ผัวหมายถึงผัวแม่ก็พ่อไอ้พ่อ
พี่ก็ได้น้องชายคุณซื่อถามพี่ก็ได้น้องชายคุณซื่อสังเกตที่รอยแถวสะดือจะเห็นเส้นลายลาย
เส้นอะไรวะลัติจูดเหรอ
และที่จูดเป็นเส้นของโลก
เอาเหรอ จะบ้าเหรอไม่มี
มีหรือยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่แต่งงานจะมีได้ไง
อ๋อยังไม่มีกันใช่ไหม อ๋อนึกว่ามีกันแล้ววันนั้นเห็นเส้นลายลายลายทางมาลายเลย ขึ้นเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
เป็นแนวเลย
ไม่ใช่ตีนกาหรอกพุง
มันขึ้นตามรอยเล็บ
หรือจะมองด้านข้างว่ามองหลังอย่ามองหน้า เอ้ยอย่ามองหน้า ส่วนห้อยลงมาเกือบถึงขอบกางเกงใน
เอ้ยกางเกงใน
มีบางส่วนไม่ลงมาถึงขอบกางเกงใน
ใช่
แกสอนน้องให้สัพดลให้คนเดินข้างข้างหน้าหน้าด้านหลังไม่มองทางรู้ได้ส่วนผู้หญิงที่โสดใส่บอดี้สุดเวลาเดินเวลาพูดสงบเงียบเงียบกาย
ไม่เห็นดูฉัน
สตรีที่แต่งงานแล้วเวลาเดินคล่องแคล่วพูดจาว่องไวขาจะพังหลังจะทองหน้าก็ไม่รับแขก
ไม่รับแขก
พูดไม่ดีประเดี๋ยวก็แดกของกูกำลังกุ้มใจ
เฮ้ยแล้วกลุ่มใจ
นี่เป็นวัฒนธรรมเด็กกำตามสนวนตอนใดไม่สมควรโปรดขออภัยใดไม่ดีต้องขอโทษ
ต้องขอโทษ
เป็นลีลาประโยชน์ของเพลงพื้นบ้านไทย
เเอ้ยมีคำใดที่ล่วงเกินกราบขอโทษคำใดที่เป็นประโยชน์ขออภัยคนชั้นสูงกลางต่ำว่าผิวดำผิวขาวนำความรู้เรื่องราวเอามาแปลความได้โปรดติดตามเพลงพื้นบ้านคนสุพรรณเสียงแจ๋ว เสียงแจ๋วแบบของเพลงอีแซวศิลปะของไทย ของไทย